สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิง ถือว่าเป็นคอกงัวใหญ่หรือใกล้เคียงกับคำว่าฟาร์มวัวนะครับแต่ว่าวัวอยู่นี่นะครับแม่บล็อกแม่พันธุ์เนี่ยนะครับจะเป็นงัวลูกกระทบนะครับเอาโครงสร้างนะครับโครงสร้างมาก่อนนะครับต่อจากนั้นก็ค่อยพัฒนานะครับโดยการเอาน้ำเชื้อบราห์มันมาผสมนะครับแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปพี่น้องเลี้ยงไว้อย่างคือหลายแท้นะครับขายบอเนาะต้องถามกับผู้ดูแลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ชื่อ
ชื่อ เอ่อ มี่ครับ
ชื่อมี่ไอมี่เนาะ
ครับ
ไอมี่เขาอยู่บ้านไหนนี่
อยู่ตะการครับ
เฮ้
ผมอยู่ตะการผม
โอ้
ผมผมมาเฝ้างัวซื้อได้นี่
โอ้ไอมี่เป็นคนตะการไอมี่เป็นคนตะการพืชผล
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้มาเฝ้างัว
ตอนนี้ผมผมมาเฝ้างัวเพิ่นครับ
มาเฝ้างัวให้เพิ่น
ครับ ผมมาเป็นลูกน้องเพิ่นนะครับ
โอ้งัวผู้ใดนี่
งัวเฒ่าแก่ผมนี่ละ
งัวเฒ่าแก่ชื่อหยัง
ชื่ออัน โศกพัฒนาครับ
โอ้เสียโชค
ครับ
อุบลโชควัฒนาคอนสตรักชั่นบ่
ครับ
โอ้งัวเสียโชคบ่นี่
ครับ
จักโตนี่
สิบสองครับ
สิบสองโต
ครับ
พาติโตเลี้ยงผู้เดียวบ่
ครับ
เฮ็ดหยังเนี่ยแต่ละมือ
แต่ละมื้อก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าแล้วก็เอา ขี้งัวม้วนนี่ล่ะไปใส่หญ้าครับแล้วก็แล้วนะครับ
โอ้ต้องเก็บออกซุมืออยู่บ่หรือว่า
เก็บออกซุมื้อครับก็ยามเฮาเกี่ยวแล้ว สมมุติว่าเฮาเกี่ยวหญ้าเต็มอันอัน
อ่ะ รถสุก
รถสุกแล้ว
เออครับ
ก็สุกขึ้นมาก็เอาขี้งัวขี้ควายเฮานี่ไปใส่หญ้านะครับ
ครับ โอ้เอากลับลงไป
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้แบบเก็บเบิดทั้งเบิดแม่นบ่เอาแค่ไปใส่
ครับ เอาแต่ไปใส่
ก็คือเอาขี้งัวเจ้าของนั่นแหละเป็นปุ๋ย
ครับขี้งัวเจ้าของเนี่ยไปเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปนะครับ
เออเฮาเกี่ยวหญ้าขึ้นมาเฮาก็ขี้งัวลงไป
ครับ ครับ
เอ่อหลังจากที่เกี่ยวหญ้าขึ้นมาแล้วเฮาก็เกลือแม่นบ่เอาหญ้าเอาหญ้าให้งัว
ครับเกี่ยวแล้วก็เอาหญ้าให้มันกินครับ
เอาน้ำเอาท่าให้กิน
ครับ
สิบกว่าตัวนี่ไอ้มี่มีหัวอาหารให้กินบ่ซุมื้อ
มีอยู่ครับนี่ครับนี่ครับนี่อีหอมันครับนี่
ฮะ โอ้มีหัวอาหารให้กินนำ
ครับ
โอ้มื้อละ
มือให้กินมื้อละเที่ยวครับ
วันละหนึ่งรอบ
ครับวันละหนึ่งดอกครับ
รอบละกี่กิโลต่อตัว
ถ้วยถ้วยน้อยนี่นะครับนี่นี่ถ้วยถ้วยตัวนี้ครับ
โอ้นี่ตัวนึงบ่นี่ประมาณครึ่งโลเนาะตัวนึงเนาะโอ้
ครับนี่ตัวหนึ่ง ครับครับ
สิบอุ้ยไก่ตก <laughs>
<laughs>
สิบสองตัว
ครับ
เบิดหัวอาหารมือละหกกิโลเนาะ
ครับให้กินวัตถุตัวได้ครับ
โอ้แต่ว่าให้กินรอบเดียวเนาะไอ้มี่เนาะ
ครับให้กินรอบเดียวครับ
ก็ หลักๆก็คือหญ้ากับฟาง
ครับ หญ้าก็ฟางครับ
หญ้านี่ให้กินเช้าแลงบ่
ให้ให้กินแต่ยามมื้อเช้าครับ
อ๋อ
วันนี้ก็ใส่ใส่ฟางครับ
อ๋อต่อฟางต่อแรงดิ
ตอนนั้นก็ใส่ฟางเลยครับ
บ่ให้กินหญ้าสดอีกดิ
ครับ หญ้าสดก็เอายามมื้อเช้าทีเดียวครับ
เทื่อเดียวเลยบ่โอ้มันก็ดีตัวละเนาะนี่
ครับ ครับ
นี่ช่วงนี้มันเป็น หน้าเอ่อหน้าหน้าเนาะ
ครับ
หน้าบ่ทันแล้ว
ครับหน้าวันแล้ว
กับ บ่ทันได้ปล่อยลงไปทงงัวก็ได้ปกติปล่อยบ่
ครับ ครับ ปล่อยครับปล่อย
ข้างหน้าแรงนี่
หน้าแล้งนี่ปล่อยไปยามเพลก็ ไปได้ขึ้นมามันมันเอาน้ำใส่ไว้แนวนี้ครับก็ให้มันกินมันก็เข้าคอกกินเองมันครับ
เออ โอ้ออกปล่อยแต่เช้า
ครับ
ยามเพลก็เอาขึ้นมา
ครับ
รอบบ่ายเด้
เราบ้ายก็บ่ได้ปล่อยครับขังไว้เลยใส่
ครั้งเดียวครั้ง
ครับครั้งเดียว
<laughs>
ใส่
ช่วงนี้หน้าหน้านี่คือ ตั้งแต่เฮ็ดนามานี่คือขังเดียวเลยแม่นบ่
ครับ ครับแต่เรียนหกมานี่ครั้งเดียวเลยครับ
เออ แต่เดือนหกมานี่ขังเดียวเลยแต่ก็บ่จอยเนาะ
ครับครั้งเดียวเลย ก็เก็บไว้ครับ
โอ้แต่ละตัวนี่มีห้ำนำอยู่บ่นี่งัวคือบ่จอย
ห้ามกันยังมือก็ได้กินยังมือก็บ่ได้กินครับ
อ๋อแต่ว่าหัวอาหารนี่ต้องเป็นหลัก
ครับหัวหารเป็นหลัก
ก็ยังมีคนหักงัวอยู่ตัวนี่งัวบ่เป็นราคา
ครับบ่เป็นกระหักครับพ่อได้ขี่มันใช่หน้า
คือ ที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้นั่นนะเราได้ขายแน่บ่
บ่ครับมีแต่
บ่ขายเลย
บ่ขายเลยมีแต่ เอาขี่ใส่หน้าเพิ่นว่าครับแต่ของเพิ่น้
โอ เพิ่น
พ่อได้ขี่ใส่หน้าเพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดนาหลายไร่บ่
หน้าเพิ่น สองสองหม่องครับนี่หม่องหนึ่งอยู่อยู่
สองมอง
อยู่บนย่างอีก
เออ
หม่องหนึ่งครับ
โอ้เอาขี้งัวไปใส่หน้า
ใส่ครับน้ำแดงเอาขนไปใส่ผุนสิบโดด
โอ้
นี่เศร้าโดด
โอ้รถหยังรถ
รถแนวนี้นี่รถคันนี้นะครับ
นี่บ่เรียกรถคันนี้บ่
ครับ
อ๋อมองละสิบรถ
ครับ
ต่อ ต่อหน้าแปลงนึงน่ะนะ
ครับ
เพิ่นมีอยู่สองหม่องสองแปลงเนาะ
ครับ
โอ้แล้วเพิ่นได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ไอ้มี
บ่ครับเพิ่นใส่แต่อัน ขิงว่างขี้ควายเฮานี่ครับ
เฮ็ดนาแต่ละปีนี่เป็นนาอินทรีย์เลยตัวนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
โอ้เฮ็ดนาแต่ละปีนี่บ่มีปุ๋ยเคมีเลยเอาแต่ขี้งัวเจ้าของ
ครับ ครับ
ไปใส่เป็นนาอินทรีย์เลยเนาะ
ครับ
กินสำบายใจแนวนี้
ครับ
เนาะ
ครับ
สิบสองตัวดูแลผู้เดียว
ครับ
ก็บ่ถือว่าเมื่อยแม่นบ่
ครับ
โดยเฉพาะหน้าแล้งนี่สำบายแน่
ครับสำบายครับ
แล้วได้เกี่ยวหญ้าอยู่บ่หน้าแล้งนี่
หน้าแล้งก็ได้เกี่ยวมื้อละรถมาสุกไว้ให้กินยามมื้อแลงครับหน้าแล้ง
โอ้เมื่อเราลดซุก
ครับ
ให้กินตอนแลงแต่ว่าหน้าฝนให้กินตอนเช้า
ครับ ครับครับ
แล้วหน้านี่เฮาก็เช้ามาเฮาก็ปล่อยลงลงแปลงหญ้าแม่นแปลงหญ้าแล้วปลูกบ่หรือแปลงหญ้า
ครับ ครับ ปลูกกับปลูกนำกันนี่ครับกับเพิ่นกับเสี่ยเพิ่นก็ปลูกนำกันครับ
โอ้จักจักไร่ครับงัวสิบสองตัวเพิ่นปลูกจักไร่
ประมาณ ได้สองไร่นี่ครับ
อืมพอได้เกี่ยวให้กินเนาะ
ครับพอได้เกี่ยวให้กินครับ
อย่างนั้นก็เป็นหญ้าธรรมชาติเนาะนี่เนาะโอ้งัวแต่ละตัวนี่โครงสร้างใหญ่ๆนี่
ครับ ครับ
บ่แม่นงัวไทยแท้เด้นี่งัว
ครับ
เป็นเป็นงัวลูกกระทบบ่
ครับ
เอาโครงสร้างบ่เนาะ
ครับ
เอาโครงสร้างบัดนี้ยามผสมเด้
ผสมก็ จ้างเขาได้ครับจ้างมันสิเป็นดอดนะครับ
ผสมเทียม
ครับ
โอ้พัฒนาก็คือเอางัวลูกกระทบ อ่า มาพัฒนา
ครับ
โดยการเอาน้ำเชื้อบามัน
ครับ
ร้อย มาผสมเนาะตอนนี้ไอ้พวกออกเป็นบามันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะออกเป็นหัวหลุนๆมีอยู่บ่
มีมีตัวหนึ่ง
อ๋อมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกเกิดอยู่คอกเป็นบ่นี่
ครับเกิดอยู่คอก้ครับ
โอ เพิ่นพัฒนามาแนวนี้ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เอาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตัวอื่น
ครับ
มาใส่อีกเนาะ
ครับ
มันก็ลดโครงสร้างของงัวฮินดูลง
ครับ
ฮินดูเป็นงัวกระดูกหลายเป็นงัวกระดูกใหญ่
ครับ
เออเพราะว่าเห็นโครงการรัฐบาลที่รับซื้อ รับซื้องัวจากเกษตรกรน่ะที่ว่าโลละแปดสิบบาทนะ
ครับ
แต่เลี้ยงให้ได้สี่ร้อยโลนะเอ่อเพิ่นบ่เอางัวงัวหู เพิ่นบ่เอางัวฮินดูเออเพิ่นเอางัวพื้นบ้านเป็นเอางัวอ่าบราห์มันผสมชาโลเล่อย่างได้เบิด
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าบ่เอางัวหูเพิ่นว่า
ครับ
เออแต่ว่าต้องเลี้ยงให้ได้สี่ร้อยโลเด้บัดนี้เพิ่นสิซื้อขึ้นโลละเออเพิ่นสิซื้อเข้าโครงการผู้ใดเข้าโครงการเพิ่นสิซื้อโลละแปดสิบบาท
ครับ
แต่ว่าให้คนละห้าตัว
ครับ
เออก็ถือว่าซอยเกษตรกรไปอีกนิดนึง
ครับ
เอาเกิดเกษตรกรเฮ็ดได้เนาะคนละห้าตัวเนาะ
ครับ
ตัวละสี่ร้อยโลโลละแปดสิบมันก็ตกตัวละสอง สามหมื่นสอง
ครับ
ห้าตัวมันก็ห่วยแสนหกอยู่ได้ล่ะเออห้าตัวแสนหกนี่คือจังซี่นี่ถ้าขุนก็ขุนขายได้ด้วยนี่หญ้าก็มีนี่เฟื่องก็มีหัวอาหารก็มีนี่แต่เพื่อนบ่ขายเลย
ครับแม่นอยู่ครับ ครับ
เลี้ยงเอาขี้ใส่หน้า
ครับ
ป้า <laughs> ว่าตอนนี้ลูกมันออกมาปีหน้านี่มันสะบัดยี่สิบบ่
ปี ครับมันก็นี่ครับตัวนี่กำลังสิออกยามในปีใหม่ครับคันแม่นก็อีกตัวนี้ก็สิหลังปีใหม่ก็สิลาวๆรุ่นตัวนี้นะครับ
โอ้ อืมอืม
มันมีม่านอยู่นี่ประมาณสามตัวสี่ตัว
อืม ม่านสามสี่ตัว
สี่ตัวครับม่านอยู่นี่สี่ตัว
แล้วแม่แม่มันมีทั้งหมดจากตัวนะแม่แม่แม่รักมันนี่
แม่นี่แม่รักนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับ
สิบตัว
ครับงัวแม่สิบ
แล้วก็เป็นงัวที่ท้องแล้ว
ท้องท้องแล้วมันมันมาท้องสามตัวนะครับ
โอ้ท้องเจ็ดตัวเลยบ่
ครับ
ป้าดบัดตอนนี้มีสิบสอง
ครับ
ปลายปีนี่บ่แม่นปลายปีเนาะก็ประมาณกลางปีหน้าเนาะ
ครับ
มันจะมีอยู่ประมาณยี่สิบตัวได้ไอ้มี่บัดตอนนี้ <laughs>
ครับ <laughs>
โอ้คักหลายเลี้ยงว่าไว้บ่ยอมขายเลยนี่เออกะของเสียโชคเนาะอยู่อยู่บ้านอย่างนะเนาะอยู่บ้านอย่างนี้
ครับ บ้าน
เขาอยู่ทุ่งสว่างแม่นบ่นี่
ครับคุณทุ่งสว่างครับ
เออบ้านทุ่งสว่างตำบลไร่น้อยเนาะ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่
ทั้ง ครับ
กะคอกงัวเพิ่นก็สิอยู่ออกมาทั้งทั้งโทงในจักหน่อย
ครับ
แต่ขั้นผู้ใดบ่สังเกตก็สิบ่เห็น
ครับ
มันอยู่หลังโกดังเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็น
เพิ่นเลี้ยงในแนว
บริษัท เออเพิ่นเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
เจ้าของก็บ่ค่อยอยู่หรอกโทรคุยกันแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
บ่ท่านว่างจริงๆก็ตั้งใจจะมาคุยเรื่องนี่ล่ะคนไทยกินกินอ่าวัวเนื้ออหย่างนี่ล่ะของรัฐบาลนี่ล่ะจะมาคุยโครงการนี้ก็เพิ่นน่ะเพราะเพิ่นฮู้ดี
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้าร่วมโครงการหรอกว่า
ครับ
เพราะเพิ่นบ่ขายเพิ่นมาเลี้ยงเอาขี้ใส่หน้าอย่างเดียว <laughs> <laughs> แล้วก็หาแม่บอกหาแม่พันธุ์นี่เอาแต่งัว ลูกผสมได้บัดตอนนี้ลูกกระทบได้บัดตอนนี้
ครับ
เอาโครงสร้างมาก่อนเลยเอากระดูกมาก่อนบัดตอนนี้เอาบามันมา
ครับ
พัฒนา
ครับ
ตอนกับพัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นเป็นบามันเลือดร้อยนะครับ
ครับ
เราเริ่มมาจากปีแล้วเนี่ยไอ้มี่
เริ่มมาโอ้ย หลายปีแต่พอเพิ่น ยี่สิบปีมีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่พ่อเพิ่นเลี้ยงมาแม่นบ่
ครับเพิ่นก็ต่อกันมาเลยครับ
โอ้ตะกี้แสดงว่างัวบ่หลายปานนี้
ครับ
เพิ่นก็เอาแต่งัวเจ้าของนี่ละมั้งเนาะพัฒนาพัฒนามาเนาะ
ครับ เพิ่นขายออกน้ำใน
เฮ้อ
เพิ่นขายออกน้ำอยู่ได้
โอ้ขายออกน้ำอยู่
ครับเพราะเพราะว่าก้อยขายนั่นมัน มันหลายตัวเพิ่นว่า
ผู้ใดเป็นคนขายพ่อเพิ่นบ่
ครับ
โอ้ตั้งแต่สมัยพ่อเพิ่น
ครับ
พ่อเพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
ครับ
เออพ่อเพิ่นเสียไปแล้วแต่ว่าพ่อเสียโชคมารับ อ่ามรดกทอดต่อนี่
บ่บ่บ่ทันได้ขายครับ
บ่ได้ขาย ใจหลาย
<laughs>
เออ ไอ้มี่ก็สิเมื่อยไปหน้าที่เราปัตตานี
ครับเพิ่นขายไปช่วงนั้นแต่พอเพิ่นอยู่นั่นขายไปห้าตัวครับ
เออ ขายไปห้าโตแม่นบ่
ครับมันตัวใหญ่แล้วครับเพิ่นขาย
โอ้ มันก็เฮ็ดไอ้โรงเรือนแบบไอ้นั่นดีเนาะ
ครับ
กว้างขวางโอโถงดีเนาะมิดชิดดีเนาะนี่เนาะ
ครับ
ก็เป็นอีกคอกพี่น้อง คอกใหญ่ใกล้จะเป็นฟาร์ม
คันบ่ขายก็เป็นซาวแล้วครับ
เนาะ ดูแลผู้เดียวอีกต่างหากที่บัดนี้เนาะแต่ก็บ่เมื่อยปานใดเนาะ
ครับ ครับก็บ่เมื่อยปานใด
ซุมื้อนี้ เวลาตัดหญ้าก็เอาเครื่องตัดเลย
ครับ
โกยขึ้นรถซุก
ครับ
ขนเข้ามาแค่นั้นตัว
ครับ
ย่ามลงไปก็เอาขี้ไปใส่
ครับ
ยาสีตัดในแต่ละมือเนาะ
ครับ
โอ้บ่ต้องลงทุนอย่างตัวนี้เนาะ
ครับบ่ต้องลงทุน
ลงทุนแต่ค่าจ้างไอ้มี่ผู้เดียวตอนนี้ <laughs>
ครับ <laughs>
พออยู่อยู่เนาะ
ครับ
เออเอาเอานี่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวคิดแล้วก็เป็นอีกรูปแบบของการเลี้ยงวัวพี่น้องนะครับก็คือ
ครับ เพิ่นก็เว้ากับผมอยู่เสี่ยเพิ่นว่าพอได้ขี่เพิ่นว่าเอามีเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นผมเอามีนะ
จ้าง อืม อืมอืม
ครับครับผมก็เลยว่าพอได้ขี่มันใส่นาผมเลยว่า
อืม
บ่ต้องขายมันดอกเพิ่นว่า
เลี้ยง เลี้ยง
ครับครับผมก็เลยว่า
เลี้ยงเอาขี้ใส่หน้าอีหลีตัวนี้คอกนี่ฟาร์มนี่พี่น้อง
ครับ
นะครับขอบคุณไอ้มี่หลายๆเด้อ
ครับครับ
พอได้พูดคุยพอได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ
ครับครับ
งัวสิบสองตัวกะเลี้ยงผู้เดียวช่วงนี้ก็อาจจะเกี่ยวหญ้า
ครับ ครับ
แต่ว่าพอแล้วหน้าก็คือซาวมากก็ไหลลงทงเลย
ครับ
สำบายปัญญังเนาะมาตอนนี้เนาะ
ครับ
อดเอานี่อีกเดือนนึงก็สิแล้วบนละมั่งหน้านี่เนาะ
ครับ
เนาะเอาขอบคุณไอ้มี่หลายๆเด้อ
ครับครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณเอฟซีเราเป็นเลาะทุกทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับอีกคอกที่น้ำมาเบิ่งนะครับอีกคอกที่น้ำมาให้ได้รับชมกันนะครับพอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ